กำลังเล่นบอร์ดเกมกันอยู่นะคะถ้ำมรกตเหรอ
ในน้ำมีเงาหรือเปล่าอาจจะในน้ำมี
เอ้ยเอ้ย
น้ำ
เงาหรือเปล่า
สะท้อนทำไมทีมพี่ฉลาดจัง
เอ้ย อ้าว
แล้วพิมพ์อะ
เดี๋ยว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 
มันต้องอันนี้ไง
อะไร
2 3เก่า2เฮ้ยชิปยากแล้วเดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
นะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่ามาถามหนูนะหลังจบเกมอ่ะอย่ามาโชว์โง่
โชว์ skill สับหน่อย
เหนื่อย
ไม่มองเลยเอาไปให้หมด
ทาโก้
เยอะอยู่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรานะคะก็กำลังเล่นบอร์ดเกมกันอยู่นะคะเกมนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Code Name นะคะคือจริงๆเราสองคนไม่เคยได้เล่นบอร์ดเกมกันสักเท่าไหร่เลยเนาะเพราะว่าบ้านเราสมองไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่โดยเฉพาะพิกเล็ตนะคะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นบอร์ดเกมนะคะซึ่งเกมนี้ที่เราจะเล่นเป็นเกมง่ายๆก็คือเป็นแบบเกมทายคำ
ส่วนกติกานะคะพี่เนยอธิบายค่ะ
อ้าวทำไมไม่อธิบายเองอะ
อธิบายไม่ได้
เนยกับพิกเลตจะอยู่คนละทีมเราจะมีลูกทีมเราฝั่งเนี้ยเราจะเป็นคนใบ้ให้กับลูกทีมของเราถ้าลูกทีมของเราตอบได้ถูกอะเราก็จะได้คะแนนใครตอบได้ครบคำไปมากที่สุดก็ทีมนั้นเป็นทีมที่ชนะนะคะ
ใช่แล้วโดยเราสามารถใบ้คำคำเดียวเนี่ยตอบโยงไปได้ทุกหลายๆคำเลยเราก็จะได้คะแนนเร็วกว่าในแต่ละรอบนะคะมีเวลาที่กำหนดให้1นาที 20 วินะคะ
ใช่ ใช่ 1 นาที20 วิ
จะเริ่มจับเวลาให้สองคนนี้เอาไว้คิดก่อนนะว่าคำใบ้จะคืออะไร คนที่เริ่มก่อนก็คือพี่เนยนะคะ
คือเนยเริ่มก่อนน้ำสาม
ถ้ำมรกตเหรอ
ในน้ำมีเงาหรือเปล่าอาจจะในน้ำมี
เอ้ยเอ้ย
น้ำ
เงาหรือเปล่า
สะท้อน
เอ้ย
น้ำไหนวะ น้ำตา
น้ำตาหรือเปล่าเออหรือว่าหมีหรือเปล่าหมีชอบ
สามเลยเหรอ
น้ำลอยน้ำลอย
กินน้ำ
มังกรพ่นน้ำ
คนใบ้ห้ามตุกติกนะคะห้ามใบ้นะคะห้ามแสดงอาการ
เออ เออชา confirm ครับ
ชา confirm
นะคะ
เออ
น้ำ
ทั้งหกครับ confirm ครับ
ถูก confirm น้ำอีกหนึ่งน้ำนึกถึงน้ำน้ำ
เอาเหรอ
เฮ้ยอยู่ในน้ำก็เลยลอย
น้ำน้
ลอย confirm ครับ
ำมา
น้ำมันลอยยังไงวะเดี๋ยวขนาดหนูยังไม่เข้าใจเลยน้ำมันลอยยัง
ก็ลอยน้ำไง
ก็มันเป็นเชื่อมไง
ส่วนใหญ่มันจะลอย
ลอยนะ
ลอยน้ำไง
น้ำตาดูเข้ากว่าเอาจริงนะทำไมทีมพี่ฉลาดจัง
อ้าวเฮ้ย
อาหารสอง
โจ๊กโจ๊กกับอะไรดีอะเราลองคิดก่อน
ช้อนไงช้อน
อาหารพี่เหมียวเอาไหนก่อนงั้นเอาโจ๊กก่อนไหม
พี่เอาโจ๊กก่อน
โจ๊ก confirm ค่ะนี่นิ่งๆอ่ะพี่เหมียว confirm บ้าง
ช้อน confirm
หนูคิดได้แค่นี้ได้ข้อเดียวด้วยนะหลังจากนี้หนึ่งนะ
เฮ้ยถือว่าพัฒนา โอเคค่ะต่อไปเป็นตาของพี่เนย
เนยนะ
ไม่
ท้องฟ้าสองท้องฟ้า
สงครามทางการบิน
การบิน confirm ครับ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
จานบิน confirm
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
เออหุ่นยนต์หรือเปล่าหุ่นยนต์ลอยฟ้า
ฟ้า
ลม confirm ครับ
ลม confirm
มาตาหนูไง
เอาไว้เอาไว้โอเคตาพิกเด็ดเริ่มค่ะ
มามามาเฮ้ยมาเว้ย
สัตว์สอง
มีแพนด้า
มีเป็นอะมีอะไรอีกอะ
มีกับมังกรไง
อ๋อเอ้ยมังกรเป็นสัตว์ใช่ป่ะ
เป็นสัตว์
พิกเล็ตจะไม่หมีมีขนใช่ป่ะ
โอ้ยสมองหนู
หมีกับมังกร
เอาจริง
confirm ไม่มังกรเป็นสัตว์สำหรับพิกเล็ต
ไม่
หนูแบบพูดจินตนาการหรืออะไรไม่ได้ต้องพูดว่าสัตว์แล้วมันจะเป็นมังกรเพราะพี่หนูจะคิดแบบนั้น
หนวดหนึ่ง
เนยอย่าแสดง
มีอันเดียวอ่ะมีอัน
เน
ท่าที
เดียวอ่ะ
อะเนอะเอออะ
ขน confirm
ขน confirm ครับ
นี่
แล้วพิมพ์อะ
เดี๋ยวมันต้องอันนี้ไง อะไร ฮะ1 2 3 1 2 3
เอาเราได้คะแนนมาฟรี1คะแน
เย้
นโอเคพิกเล็ตเริ่ม
เก่า2เฮ้ยชิปยากแล้วเดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไม่น่าเลยอ่ะหนู
เก่า
ผิดไปอ่ะ
เก่าอะไรพี่
สงคราม
หรือว่าร้าง
ไม่ใช่ร้าง
ร้าง confirm
เออ
แต่อีกอันหนึ่งอะ
โหเอ้ยหนูผิดแล้ว
โหยากแล้วอะ
ว่าลงสีกลับแน่
หมดเวลาแล้วไม่ได้หมดเวลาแล้วคือไม่ทันโอเคต่อไปนะคะพี่เนยเริ่ม
ภาษาไทยหนึ่ง
ก่อนแน่นอน
ก่อนประตูหรือเปล่า
อืม
มา
ไม่ก่อน
confirm แล้ว มา
ต่อไป
เฮ้ยยากกว่าอีกสาม
อยากรู้เลยเก่าของพิกเลตอะไร
พิกเล็ตเหลือกี่คำนะ1 2 3 4 5
ขอโทษ อย่ามาถามหนูนะหลังจบเกมอ่ะอย่ามาโชว์โง่
เริ่ม
จดหนึ่ง
จดโน้ตเหรอหมอหรือเปล่าหมอเป็นคนจดหนูว่าโน้ตแหละโน้ต confirm ค่ะ
อื ม
ทำไมเจ้าคิดหนูฉลาดขนาดนั้นวะ รอบคอบอ่ะอย่า
เกือบสอง
วายเกือบไปแล้ววายเกือบ
ว้ายเกือบเกือบ
เกือบ
เกลียดพิกเลตไปไกลเลยไปยากไปวะ
ยากยังไม่รู้เลยเนี่ยอะไร
เกือบ
เกือบอะไรวะ
ยากกว่าอันตะแกเก่ากำลัง
เดี๋ยวเหลืออีกกี่วิคะ
เหลืออีก30วิค่ะ
กำลังจะเกือบจะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเกือบ
เร็ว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 
จะหมอ
เกือบจะ
confirm เลย
เกือบจะพยาบาลเกือบจะพยาบาล
เร็ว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  เอาเร็วเร็วมึงเรื่องเลยมึงเรื่องเลย
เกือบ 4 วิเกือบ 3 วิเกือบ2
มรกตเวลา
อะอะไร confirm เวลา
เวลา confirm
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 ไม่ใช่
เย้ หนูว่านะหนูทายนะ
กำลัง
หนูว่ากำลัง
อะไรคือเกือบอ่ะ
กำลัง
กำลังกับคาบ
จะ อันนี้คาบเกี่ยวอันนี้กำลังจะหนูคิดแล้วเพราะหนูรู้จักพี่สาวของหนู
ไปไกลๆเลยไป
ครับ
หนูเก่า
เก่า
อะไรคือเก่า
เก่าสองคืออะไรอีกคำหนึ่ง
ไม่เอาหนูไม่บอก
อะไรพูดสิอยากรู้
อะไรอะไรลองพูดดิ
ไม่เอาเดี๋ยวรู้อ่ะ
ทุกคนเขาอยากรู้มันจบแล้วไงเกม
ก็หนูไม่อยากโชว์โง่
เร็วพูดอยากรู้
เก่าของเราคืออะไร
เวลาผ่านไปก็เก่า
จบไปแล้วผลก็เป็นพี่เนยชนะนะครับ
เอา หนูไม่เลือกพี่เข้าทีมหนูต่อไปนะโหมีทัศนคติกับหนูอย่างนี้นี่เอง
เรามากันที่เกมต่อไปนะคะเกมนี้เป็นเกมไพ่ก็คือว่าในไพ่เนี่ยตรงข้างหลังไพ่มันจะมีคำอยู่1 2 3 4 5คำเราต้องพูดตามคำที่อยู่บนนี้แล้วเราหงายไพ่ออกมาถ้าเราหงายไพ่ออกมาเนี่ยแล้วมันเป็นรูปเดียวกันกับคำที่เราพูดทุกคนจะต้องแย่งกันตบคนที่ตบแล้วมืออยู่ข้างบนสุดคนนั้นก็คือ
เก็บไพ่มา
จะเก็บไพ่มาแต่ว่าเกมเนี้ยคนที่จะชนะคือคนที่เหลือไพ่น้อยที่สุดหรือว่าไพ่หมดไปนั่นเองนะคะแต่ว่าในกองเนี่ยมันจะมีไพ่พิเศษอยู่3ใบเป็นรูป
น้อยที่สุด กระรอกค่ะ
กระรอกแมวน้ำ
ไม่ใช่แมวน้ำเขาคือนาวาน
แล้วก็กอริลลาเราทำความเข้าใจว่ามันคือแมวน้ำแล้วกันแมวน้ำมีเขาถ้าเราเปิดได้เป็นตัวกระรอกเราจะต้องเคาะก่อนกึกแล้วเราค่อยแปะลงไปถ้าเราเปิดเป็นตัว
มันคือวาน นาวาน
นาวานตัวนี้
มันคือตัวนาวาน
ก่อนที่เราจะตบไพ่ลงไปเราต้องทำงี้ แล้วค่อยตรงไป แล้วก็ตัวนี้กอริลลานะคะ เราต้องทำนี้ปึ๊กเราถึงจะแปะได้นะคะ นี่คือกติกา
โชว์ skill สับหน่อย
นี่ไง
เอาพี่เนยให้พี่เนยลองสับสิ
แหม
ให้พี่เนยลองสับ
พูดเหมือนว่าหนูจะเป็นคนที่ตลกอะ
เฮ้ย เราสับอย่างนี้ไม่ได้ แต่เราทำอย่างนี้
อ้าวอย่ามาพี่เหมียวชอบคิดว่าเป็นแค่หนูคนเดียวบ้านหนูเหมือนหนูหมดทุกคนแค่เขาไม่แสดงออก
อ่ะ Taco cat
Goat Cheese
พิซซ่า
taco
ทำผิด
นะ
ทาโก้
Cat Goat
Taco taco
อ้าว
พี่เหมียวเอาไป
พี่เหมียวเลย โหยใบเดียวพี่เหมียวไม่ต้องทำหน้างั้นหรอก
ใบก็ยังดี
Taco cat
พี่แย่ไปเลย
Taco cat
Goat
โอ้ย
ไม่มองเลยเอาไปให้หมด
Taco
Cat
Goat
ชีส
พิซซ่า Taco
Cat
เยอะอยู่นะ
1 hour later.
ทาโก้
Cat Goat
ต้องจับทันไหมคะ
จัดทำไหมคะ
สองคนเนี้ย
ใครคะเอาให้หนูก็ได้นะโอ้
เออให้เล็ดไป
ยเดี๋ยวมันจบไงเพราะหนูเหลือหนึ่งใบแล้วอะ
ดีใจกันสิ
ทาโก้โอ้โห
แม่
ทาโก้
Cat
เฮ้ย
ทาโก้ Cat
Goat
ได้ผู้ชนะแล้ว
โอ้ยหนู
ดีใจโว้ย
บอกทีว่าหนูเหลือหนึ่งใบอะตะกี้อะ
แล้วไง
แล้วกำลังจะลงปุ๊บแม่งอู้อู้
แล้วเกม Taco Cat Goat Cheese Pizza นะคะเนยก็เป็นผู้ชนะ
พิกเล็ตได้อันดับหนึ่งค่ะ
ไม่เนยเป็นผู้ชนะค่ะ เย้
แต่หนูได้อันดับ2ละกันแต่จริงๆตอนแรกต้องได้อันดับ1นะคะว่ากันอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าใครนะคะอยากเล่นเกม
ฮะ
Taco Cat Goat Cheese Pizza นะคะก็ไปหาเล่นกันได้เลยนะคะหรือว่าเกมแรกนะคะชื่อเกมว่า
ลองเล่นดู
Code Name นะคะก็ลองไปเล่นกันดูนะคะยังมีอีกหลายเกมเลยเนาะที่เรายังไม่เคยลองแล้วก็อันนี้เป็น 2เกมแรกเลยในชีวิตที่เราเล่นบอร์ดเกม
Codename ใช่ เราเล่น Boardgame ถ้าเกิดใครมีบอร์ดเกมสนุกๆก็คอมเมนต์แนะนำมานะคะเผื่อเราจะลองมาเล่นอีก
ใช่ค่ะตอนนี้มือพังไปหมดแล้วนะคะ
ถ้าใครชอบกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไป Taco Goat Goat Cheese Goat พิซซ่าต่อ
Taco Cat Goat Cheese Pizza
นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
มืออย่างเงี้ย บ๊ายบาย
บ๊าย บาย